เรียนท่านประธานที่เคารพผมเลาฟั้ง บัณฑิตเทอดสกุลผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนสัดส่วนเครือข่ายชาติพันธุ์ครับท่านประธานครับผมได้ยื่นประยติในมาตรานี้เอาไว้นะครับโดยผมจะพูดเฉพาะโครงการปลูกป่านะครับโครงการปลูกป่าของกรมอุทยานและก็กรมป่าไม้นะครับขอสไลด์มาด้วยนะครับท่านประธานครับคือผมอยากจะเริ่มต้นด้วยการตั้งคำถามนะครับว่า ปลูกป่าทำไมเพื่ออะไรและก็ใครเป็นคนได้ประโยชน์คือพอเราพูดถึงเรื่องของโครงการปลูกป่าผมคิดว่า ในข้อเท็จจริงแล้วไม่มีใครปฏิเสธ ว่าเราจำเป็นต้องเพิ่มพื้นที่ป่านะครับเพียงแต่ว่าโครงการที่มันมีอยู่เนี่ยมันสามารถเพิ่มพื้นที่ป่าได้จริงหรือเปล่าอันนี้คือเป็นปัญหาแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมติดตามแล้วก็ตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัยมาโดยตลอดเดี๋ยวผมจะพาไปดูเป็นเรื่องเป็นเรื่องไปนะครับ ท่านประธานครับ โครงการ ปลูกป่านะครับอาจจะเรียกว่า คือมีการซอยเป็นโครงการโครงการย่อยๆไปนะครับแล้วก็อาจจะใช้ชื่อต่างกันบ้างแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลสรุปแล้วก็คือเป็นโครงการปลูกป่าแล้วก็เพาะกล้านะครับในปีหนึ่งหนึ่งนะครับกระทรวงทรัพย์นะครับทำโครงการเกี่ยวกับการปลูกป่าบำรุงรักษาป่าเนี่ยครับปีหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านไร่นะครับและในปีงบประมาณปีหกเก้านี่นะครับกระทรวงทรัพย์ก็ตั้งงบประมาณเฉพาะการปลูกป่าและเพาะกล้าเอาไว้รวมกันประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทนะครับสไลด์ต่อไปนะครับ สไลด์ต่อไปด้วยเลยนะครับ ท่านประธานครับพื้นที่ พื้นที่ป่านะครับ ของประเทศไทยเรา เมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆนะครับเรามีสถิติพื้นที่ป่าต่อประเทศที่ค่อนข้างน้อยนะครับอย่างเช่นถ้าเราเทียบกับ ญี่ปุ่นซึ่งเขามีมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยิ่ง สวีเดนเขามีประมาณ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ในขณะที่ประเทศไทยเรามีแค่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ การที่เราระบุว่าเรามีพื้นที่ป่าน้อย เรื่องนี้ผมคิดว่ามันก็ยังมีคำถามอยู่นะครับแล้วก็ยังมียังสงสัยว่ามันมีนัยยะอะไรเพราะเวลาเราไปดูจริงๆนะครับ พื้นที่ประเทศไทยเรามีพื้นที่สีเขียวมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ปรากฏนะครับแต่ข้อสงสัยก็คือว่าทำไมกระทรวงทรัพย์ถึงระบุพื้นที่ป่าน้อยกว่าพื้นที่สีเขียวที่มีอยู่จริง เพื่ออะไรนะครับ กระทรวงทรัพย์นะครับประกาศนโยบายที่จะเพิ่มพื้นที่ป่าให้ได้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยณขณะนี้เราจำเป็นต้องเพิ่มอีกอย่างน้อย เจ็ดสิบห้า ล้านไร่นะครับ เจ็ดสิบห้า ล้านไร่นะครับ หากดูย้อนหลังไปสิบปีนะครับ ในแต่ละปีกระทรวงทรัพย์จะตั้งงบประมาณเกี่ยวกับการปลูกป่าเพาะกล้าฟื้นฟูป่าปีหนึ่งหนึ่งนะครับก็ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท หากนับแค่สิบปีผมคิดว่าก็ไม่น่าจะต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะครับแต่ คือเมื่อดูดูดูโดยผิวเผินแล้วนะครับมันก็เหมือนกับว่าจะดีนะครับแต่ว่าปรากฏการณ์ที่เราเห็น มันย้อนแย้งแล้วก็มีปัญหาอยู่นะครับอย่างอย่างที่เราเห็นอยู่นะครับว่าสถิติพื้นที่ป่าของเราลดลงตามลำดับแม้กระทั่งปีนี้ ก็ลดลงจากปีที่แล้วนะครับปีนี้ก็ลดลงจากปีที่แล้วแล้วนะครับ สไลด์ต่อไปนะครับ นอกจากพื้นที่ป่าเราลดลงตามลำดับแล้ว ยังปรากฏว่ามีการ ทุจริตนะครับปรากฏว่ามีข่าวเกี่ยวกับการทุจริตในการปลูกป่าเป็นรายปีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปีหกเจ็ดปีหกแปดก็ปรากฏข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการทุจริตการปลูกป่ามาโดยตลอดนะครับสไลด์ต่อไปนะครับรวมทั้งเรื่องของการทุจริตเกี่ยวกับการเพาะกล้านะครับ นับ ประมาณสัก หกเจ็ดปีที่ผ่านมานะครับเกือบทุกปีก็จะมีปัญหามีข่าวคราวเกี่ยวกับการจัดการเกี่ยวกับการทุจริตนะครับเรื่องนี้เป็นปัญหาที่ยังไม่สามารถจะแก้ได้นะครับ สไลด์ต่อไปนะครับ แล้วก็มีข้อมูลสำคัญอีกประการหนึ่งนะครับคือผลการตรวจสอบแปลงปลูกป่า ของกรมอุทยานที่ตรวจสอบโดยสตงนะครับสตงพบนะครับว่าอัตราการรอดตาย การปลูกป่าของกรมอุทยานนะครับอัตราการรอดตายน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คิด เป็นพื้นคิดเป็นประมาณ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับหมายถึงว่าอัตราการรอดตาย ของต้นไม้ที่ปลูกอะครับ น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีมากถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ หมายถึงว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับอันที่สองคือ พบว่าบางแปลง ไม่พบกล้าประเภทไม้ที่ระบุเอาไว้นะครับ หรือที่หลายคนพูดเป็นภาษาติดปากว่าปลูกป่าทิพย์นั่นแหละครับสามคือแปลงปลูกป่าที่อ้างว่า ถูกชาวบ้านบุกรุก มีแปลงปลูกป่าที่กรมที่กรมอุทยานอ้างว่าถูกชาวบ้านบุกรุกแต่พอสาวไปดูจริงๆแล้วปรากฏว่าเป็นพื้นที่ที่ไปยึดที่ชาวบ้านมาปลูกป่านะครับแล้วประการที่สี่ที่สตงพบก็คือ แปลงปลูกป่าประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ไม่มีสภาพเป็นป่าเสื่อมโทรม เป็นป่าสมบูรณ์อยู่แล้วแต่ก็ยังเอาต้นกล้าไปปลูกปลูกไปมันก็ไม่โตครับเพราะว่ามันเป็นป่าที่สมบูรณ์อยู่แล้วต้นกล้าที่เล็กมันก็ตายไปนะครับ สไลด์ต่อไปนะครับ มาถึงโครงการปลูกป่าของกรมอุทยานที่ผมอยากจะให้ดูเป็นข้อสังเกตนะครับ กรมอุทยานตั้งงบประมาณในการปลูกป่าแล้วก็บำรุงป่าเพาะกล้าเอาไว้นะครับประมาณแปดร้อยสี่ล้านบาทนะครับข้อสังเกตก็คือว่า เป็นการปลูกแล้วก็บำรุงป่าสวนป่าหวาย ปลูกและบำรุงสวนป่าหวาย สี่ร้อยสามสิบแปด ล้านบาท คำถามก็คือว่าทำไมถึงปลูกเยอะแยะมากมายขนาดนี้และก็ปลูกหวายด้วยทำไมต้องเป็นหวายนะครับ และโครงการและก็อีกประเภทหนึ่งที่อยากจะให้สังเกตก็คือ อันสุดท้ายครับบำรุงป่าใช้สอย ยี่สิบเก้า ล้านบาทในประเด็นคำถามก็คือว่า ในเขตอนุรักษ์นะครับกรมอุทยานดูแลพื้นที่ป่าในเขตอนุรักษ์ห้ามไม่ให้มีการใช้พื้นที่ป่าของกรมอุทยานอยู่แล้วเพราะฉะนั้นจะทำให้มีป่าใช้สอยในเขตอุทยานได้อย่างไรอันนี้ก็ยังเป็นปัญหาอยู่นะครับ มาถึงกรมป่าไม้นะครับกรมป่าไม้ตั้งงบประมาณไว้แปดร้อยสามสิบล้านบาทข้อสังเกตนะครับข้อสังเกตก็คือ งบประมาณส่วนใหญ่ เอาไปทำการเพาะชำกล้าไม้ประมาณหกร้อยกว่าล้านบาทนะครับเพาะชำกล้าไม้หกร้อยกว่าล้านบาทเราจะสังเกตเห็นว่ากรมป่าไม้ไม่ได้ไปปลูกป่าเป็นส่วนใหญ่แล้วนะครับไม่ได้ปลูกป่าแล้วแต่ว่าไปเพาะกล้าไม้แทนอันนี้เป็นสิ่งที่น่าสังเกตนะครับและประการสุดท้ายนะครับเอาสไลด์สุดท้ายเลยนะครับ ผมอยากจะย้ำอย่างนี้นะครับว่า ระบบนิเวศของประเทศไทยเราเป็นระบบนิเวศที่ไม่ต้องปลูกป่านะครับเพราะเราเป็นระบบนิเวศแบบเขตร้อนชื้น ต้นไม้โตเองได้ตามธรรมชาตินะครับและเราก็ไม่ได้มีป่าเสื่อมโทรมจริงนะครับ ถ้าถ้าหากอยากจะให้พื้นที่ป่าเพิ่มขึ้น กรมป่าไม้กรมอุทยานคุณเพียงแค่ไปทำหน้าที่ดูแลไม่ให้พื้นที่ถูกบุกรุก ไม่ให้เกิดไฟป่าแล้วป่าก็จะฟื้นฟูในส่วนของมันเองนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะต้องไปเอางบประมาณก้อนมหาศาลไปปลูกป่านะครับแทนที่คุณจะไปปลูกป่าครับคุณเอาเงินก้อนนี้ไปใช้กับการป้องกันพื้นที่เหล่านั้นไม่ให้มีการบุกรุกป่าแบบนี้มันถึงจะเพิ่มพื้นที่ป่าได้จริงนะครับเพราะฉะนั้นผมจึงคิดว่า ผมจึงเสนอให้ปรับลด ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับขอบคุณมากครับ